ไปชมบรรยากาศแล้วครับข้างสาครับ มาครับทีมงานครับมื้อนี้ประมาณ10คนครับ สาครับ น้ำกำลังบกครับปลาโอ้ยหลายครับปลาหลาย มาลุ้นมาชมกันครับว่าจะได้จักโลครับมื้อนี้ บรรยากาศครับทุ่งนาครับ
โอ้ยลูกก็ขึ้นมา
ปลากุ้งบ่ล่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่กุ้งไอ้ต่อยเลย ขายไส้เป็นสอนกุ้งครับมาก้อย
บ่ขึ้นเลยบ่ขึ้น
อาญะเลย
เขาจีน
ผ้าเขียวแล้วครับผ้าเขียวครอบก็ได้
เอาดังเหรอ
ว่ากระทันสวิงสวิงอ่ะสวิงเนี่ยแม่นะสวิงจักอันหนึงอ่ะ ย่านปลามันออกจาก ท่อครับขอท่อ พวกปลาซิวพวกกุ้งไปเบิดนั่นแหละ
เขาก็กินที่นี่เขาก็กินปลาหน่อยดิ
โอ้ยปลาน้อยแล้วมันแซ่บ ขายใช่เพิ่นว่าแถวนี้บ่กินปลาน้อยว่าซั่น
พอแล้วใช้ทำเนี่ย
กุ้งครับกุ้ง
อุ้ยกุ้ง
กุ้งครับ สวิงซอนแป๊บเดียวครับกุ้งไหลครับ บ่ยานมันไปครับพ่อครับ
แม่นอยู่
ไม่ปูล่วงลงไปด้วยเนี่ย
ฮะ
ไม่ปูข้าจะมันปูล่วงลงไปด้วย คอยลงเทียละ
งานครับบรรยากาศครับบ้านทงครับ ขึ้นฟ้าในบ้านครับมื้อนี้ฟ้านี่แหละครับ ครับข้างบนครับ เดี๋ยวจังไดก็ค่อยรุ่นค่อยชมน้ำกันครับผม ครับน้ำหมดแล้วครับผม นี่ก็ปลาครับ ปลาครับปลาก็มีอยู่ครับผม ปลาตองไก่ครับ ค่อยลาตีครับ ค่อยลาตีลงไป ถ่ายทำครับ ถ่ายทำคลิปครับ โอ้ ปลาตองตายหลายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับ ตอนเก็บปลาครับผม ปลาครับ เบิ่งปลาครับผม สูบสาเหมาสาครับ น้ำข้นแล้วครับ น้ำข้นแล้ว ปลาไหลอยู่ครับผม
ไอ้ตัวเก็บไปก่อน พวกมันจะไปแล้วนะ
บ่อสวิงตันไว้อยู่
โซ่ดูล่ะ ไอ้ จับโซ่มันดู
กำขวาแล้วมันกำมันดี
ศูนย์บ่ไหวเห็นบ่
เดี๋ยวขึ้นมากินข้าวกัน
ครับ ครับ เอาไปกินข้าวซะก่อน
กินข้าวก่อน ค่อยลงมา แป๊บเดียว โอเคครับผม กินข้าวกินน้ำกันครับ ค่อยลงมาจับครับ จับนำกันครับ